ภาษาจีน HSK ไม่ได้ยากอย่างที่รู้สึกคิดนะฮะผมอาลีบาบา นะฮะ อาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากล นะฮะรองรับโดยสหรัฐอเมริกาประเทศจีนและประเทศไทยนะครับ Expert ในการสอนและติวสอบ HSK เคยสอน HSK กับน้องๆคนไทยเนี่ย15 ปี ใน 15 ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า 10,000 คนรู้สึกครับมา เรามาเรียนรู้คลิปนี้เราจะสอน vocab HSK อยู่ 3 คำ คำแรกได้แก่ นะฮะ 瘦瘦瘦瘦แปลว่าผอมหรือผอมลง นะครับเป็นทั้ง adjective และกริยาได้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่น这个月我瘦了3斤啥意思啊同学们这个月คือเดือนนี้เดือนนี้ นะครับ我คือฉัน瘦了คือผอมลง3กิโล เดือนนี้ฉันผอมลงตั้ง3กิโลนะ เก็ตไหมครับรู้สึกครับคำต่อไปครับ 叔叔叔叔คือคุณอา จำมันรู้สิครับ叔叔คือคุณอาที่เป็นเพศชาย คุณอาผู้ชายนะครับตัวอย่างเช่น叔叔你喜欢这本书吗รู้สิครับ叔叔คือคุณอาครับ นะคุณอาชอบหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ โอเคคำที่3ครับ舒服舒服แปลว่าสบาย ตัวอย่างเช่น坐在这里真舒服นั่งอยู่ตรงนี้สบายจริงๆนะครับรู้สึกครับ เอาละรู้สึกครับสามคำนี้คือ瘦瘦คือผอมหรือผอมลง舒服คือคุณอาผู้ชาย舒服คือสบายสะดวกสบาย นะครับ เอาละรู้สึกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทบทวนคลิปนี้แล้วก็ย้อนไปดูคลิปก่อนด้วยนะครับเข้าไปในช่องดูคลิปก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ ฝากติดตามเพื่อมีคลิปต่อๆไปรู้สึกจะได้เก่งภาษาจีนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำศัพท์มันเป็นคำศัพท์ มันเป็นการเรียนภาษาที่จำเป็นมากๆที่ลูกศิษย์จะต้อง อาจจะเป็นวันละ3คำนะฮะค่อยๆเรียนไปสำหรับลูกศิษย์ที่เฮ้ยเราชื่อ มันอยากจะเรียนรู้อย่างเป็นระบบมากกว่านี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เรามีการสอนหรือการติว HSK ทุกระดับ นะฮะไม่ว่าระดับต้นหรือระดับสูงสุดก็มี ติวก็มีสอนก็มีไวยากรณ์จะเรียนรู้คำศัพท์ไวยากรณ์ฟังพูดอ่านเขียนได้หมดเลยรู้สึกครับเพราะเราเป็นสถาบัน Expert ผู้เชี่ยวชาญในการสอน HSK นะครับติดต่อเข้ามาได้นะรู้สึกครับ